ค่ะ ตอนนี้เราก็สักคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแฮร์สโตรกล้วนนะคะ นี่เลยลูกค้า แบบคิ้วสวยแล้วก็ดูแบบหน้าคมขึ้นค่ะ ดูเป็นขนคิ้วดกขึ้นทันทีเลยนะคะ จากที่เป็นคิ้วที่แบบบางนะคะ ก็จะดูมีความหนาแล้วก็มีเส้นขนหนาขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ พี่นอนนิ่งมากบอกว่าคิดว่านี่สักอยู่แล้วเหรอเนี่ยทำไมพี่ไม่รู้สึกเจ็บเลยใช่ไหมคะ
อืม อืมไม่เจ็บเลย
เนี่ยค่ะ เห็นขนคิ้วแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เนียนสวยแล้วแบบ พี่ลูกค้าเห็นกระจกไปแล้วครั้งหนึ่งแค่ข้างเดียว แต่ว่าช่างเจี๊ยบยังไม่ได้ให้ดูเลยสองข้างว่าออกมาเป็นยังไง หากระจกก่อนค่ะ ดูสิคะพี่จะมองแล้วเป็นยังไงบ้างไม่รู้
โอ้โห perfect มาก
จริงไหมคะ
ช่างเจี๊ยบแจ่มเลย
<laughs> สวยนะคะพี่
perfect โดนใจจ้ะ
ตัวเซ็ตนี้เดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆ สวยจริงๆค่ะ เป็นแฮร์สโตรกล้วนนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีขนคิ้วน้อย
อืม
แล้วก็คนที่อาจจะเคยสักเป็นคิ้วสไลด์หรืออะไรมาสามารถแก้ได้นะคะเดี๋ยวช่างเจี๊ยบดูให้ว่าทำได้
อืม
ช่างเจี๊ยบทำให้นะคะ
เป็นธรรมชาติมาก
พี่ถูกใจนะคะพี่
ค่ะ
โอเค
มากๆ
ขอบคุณค่ะ